สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้รายการอะไรดีนะ อ่ะ มาฟังสตอรี่ Special แล้วกัน เย้ จากหน้าปกของคลิปครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยนิกคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จักกับคำว่า Liminal Space ครับ หรือไม่ก็อย่างน้อยครับจะต้องรู้จักกับ The Backrooms เพราะว่าไอ้สองสิ่งนี้เนี่ย Liminal Space กับ The Backrooms เนี่ยมันก็ใช้กฎเกณฑ์เดียวกันครับ อันที่จริงเนี่ย The Backrooms ในความเข้าใจของนิกนะครับ มันน่าจะใช้กฎเกณฑ์ของ Liminal Space ใช้คอนเซปต์ของ Liminal Space ในการสร้างเรื่องราวที่น่ากลัวแล้วก็น่าขนลุก และถ้าหากว่าใครอยากรู้คอนเซปต์อยากรู้เรื่องราวของ Liminal Space เนี่ย อันที่จริงนิกเคยทำเป็นสารคดีสั้นเอาไว้ครับ ซึ่งนิกเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านบนนะครับ กดเข้าไปดูกันได้ครับ นอกจากที่จะรู้เรื่องราวของ Liminal Space แล้วเนี่ย ยังจะได้รู้เกี่ยวกับ Dream Core แล้วก็ Weird Core ครับ แต่ว่าตามชื่อของวิดีโอนี้เลยครับ สิบ Liminal Space ของจริงที่อาจจะทำให้คุณต้องปิดตาครับ ซึ่งการที่เราจะเข้าไปดูภาพ Liminal Space ทั้ง สิบ ภาพนี้เนี่ยนิกอาจจะต้อง brief ให้กับคนดูเนี่ยคร่าวๆก่อนครับ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้จัก Liminal Space ครับ Liminal Space คือสถานที่หรือว่าภาพถ่ายของสถานที่ที่ทำให้คนดูนั้น รู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่สบายใจ อาจทำให้เรารู้สึกว่าเราเคยไปสถานที่นั้นมาก่อนครับ แล้วมันก็จะกระตุ้นความรู้สึกของความสะพรึงกลัว แล้วก็ความขนลุกสยองขวัญ และในวันนี้ครับนิกมี สิบ ภาพของ Liminal Space ของจริงที่อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมาดูไปพร้อมๆกับนิกครับ ต้องขอบอกก่อนว่าภาพบางภาพเนี่ยหลอนจนทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเราได้เข้าไปอยู่ใน The Backrooms เลยครับแหมเวอร์ไปป่ะ และกติกาของการดูภาพเหล่านี้เพื่ออรรถรสครับ ปิดไฟใส่หูฟัง แต่ว่าอันนี้ไม่บังคับนะครับ แต่ถ้าทำได้เนี่ยมันจะได้อรรถรสมาก และเมื่อจบคลิปนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกับนิกนะครับว่าภาพไหนที่ทำให้น้องๆเนี่ยรู้สึกกลัวรู้สึกสยองขวัญมากที่สุด ถ้าหากว่าเข้าใจกติกากันแล้วเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ครับ แล้วก็เราไปเริ่มต้นกันที่ภาพแรกได้เลยครับ สำหรับภาพแรกเนี่ยมีชื่อว่า Dark Snowy Path ครับ หลอนเลยนะภาพแรกเนี่ยคำอธิบายภาพนี้นะครับเขาบอกว่ามันเกิดจากความสมดุลระหว่างแสงแล้วก็ความมืดที่ผสมผสานกันจนมันสร้างบรรยากาศที่น่าขนลุกอย่างประหลาดใจครับ มันสร้างบรรยากาศอย่างนั้นได้จริงๆครับ เพราะว่าในภาพนี้เนี่ยมันมีหิมะที่หนาทึบบนทางเดิน แล้วก็มีหมอกที่พร่ามัวจนเราเนี่ยมองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีจุดหมายนำสายตานำทางให้กับเราครับ มันจึงทำให้ภาพนี้กลายเป็น Liminal Space ที่สร้างความน่ากลัวได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ไปต่อกันที่ภาพที่สองครับ กับภาพที่มีชื่อว่า Foggy Ski Lift ภาพนี้ยังอยู่กับอะไรที่เป็นหมอกครับผม ภาพนี้เป็นภาพของสกีลิฟต์ครับที่มันอยู่ท่ามกลางหมอก คำอธิบายภาพนี้เขาบอกเอาไว้ว่าหมอกยังคงสร้างความน่ากลัวให้กับเรา เพราะว่าจากภาพนี้เนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าเราเนี่ยลอยอยู่สูงจากพื้นแค่ไหน และมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังเดินทางไปสู่เหวที่ลึกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ และเช่นเคยครับความรู้สึกลึกของเหวนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการที่ในภาพนี้มันไม่มีจุดเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนครับน้องๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ถัดมาที่ภาพที่สามครับ อืม ภาพนี้ Flood Metro Station อันนี้เนี่ยหลอนมากเลยนะครับสำหรับนิก เพราะว่าจากคำบรรยายในภาพนี้เนี่ยมันบอกเอาไว้ว่า Liminal Space นั้นมักจะเกิดจากบรรยากาศที่เหนือจริงครับ ในภาพนี้ก็คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่โดนน้ำท่วม ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้เห็นน้ำท่วมอยู่ในสถานที่ที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยจึงทำให้เรารู้สึกแปลกประหลาด ซึ่งนิกเองเนี่ยยังรู้สึกกลัวเลยครับ กลัวว่ามันจะมีเสียงแบบ เสียงเดินตามมาข้างหลังเรา หรือว่า กลัวอะไรบางอย่างที่มันอาจจะหลบอยู่ที่มุมสุดทางเดินครับ นี่เป็นภาพห้องเรียนครับกับชื่อภาพที่มีชื่อว่า High School Exam Room ภาพนี้เหมือนเป็นภาพของห้องเรียนที่จัดเป็นห้องสอบครับ ถ้าหากว่าดูธรรมดาธรรมดามองมันผ่านเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับไม่มีอะไรครับ แต่ว่าถ้ามองดีๆเนี่ยนิกนึกถึงอะไรรู้ไหมครับ นิกนึกถึงหนังที่เกี่ยวกับซอมบี้ครับ เพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยห้องนี้มันทำให้เรารู้สึกผิดปกติบางอย่าง เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยห้องเรียนมันก็ควรจะมีนักเรียนที่นั่งอยู่ในห้องเรียนหรือว่า มีคนที่เดินผ่านไปผ่านมา แต่ว่าห้องสอบในภาพนี้เนี่ยมันกลับว่างเปล่าแล้วมันก็วังเวง และมุมของรูปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกเวิ้งว้างน่ากลัว น้องๆคิดว่ายังไงบ้างครับ มีใครที่เคยเห็นห้องสอบหรือว่าห้องเรียนในสภาพนี้บ้างไหมครับ แล้วก็รู้สึกอย่างนี้บ้างหรือเปล่าครับ ถัดมาที่ภาพที่หกครับ กับชื่อภาพที่มีชื่อว่า Arcade Area in a Dead Mall เอาจริงๆนะภาพนี้เป็นภาพที่ไม่ค่อยน่ากลัวครับ แต่ว่ามันก็สร้างความรู้สึกไม่สบายใจให้กับเราได้นิดหน่อยฮะหรือว่ามีใครที่กลัวภาพนี้ครับ ที่มันสร้างความรู้สึกไม่สบายใจให้กับเราเนี่ย มันเป็นไปตามคอนเซปต์ของ Liminal Space ครับ เพราะว่าโซน arcade เกมในห้างสรรพสินค้าเนี่ย ถ้าหากว่าเราลองนึกภาพตามในสมัยก่อนนะ มันจะมีคนมีเด็กเล่นอยู่อย่างพลุกพล่าน เพราะว่ามันเคยเป็นที่นิยมของเด็กๆครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้มันก็เสื่อมความนิยมไปตามกาลเวลาครับทำให้ภาพที่ออกมาที่เราเห็นเนี่ยมันดูวังเวงแล้วมันก็ดูเหมือนไม่ปลอดภัย ไม่ถึงกับน่ากลัวครับ แต่ว่าก็เป็นภาพที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจได้เช่นกันครับ ถัดมาภาพที่ หก ครับ กับภาพที่มีชื่อว่า Hellish Atmosphere หรือบรรยากาศนรกครับ อืม ภาพนี้เป็นภาพที่นี่คิดว่ามันโหดมากๆครับคำอธิบายในภาพนี้มันบอกเอาไว้ว่าสิ่งของหรือว่าสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างมันสร้างความรู้สึกน่าขนลุกได้เป็นอย่างดีใน Liminal Space ในภาพนี้เนี่ยตามคำอธิบายเขาบอกว่ามันคือรถตู้ส่งของที่ถูกจอดทิ้งไว้ มีท้องฟ้าสีแดงด้านหลัง ซึ่งมันสร้างความรู้สึกให้กับเราเหมือนกับว่าเราอยู่ในนรกหรือว่าวันนี้เป็นวันสิ้นโลก ซึ่งเอาจริงๆนะภาพนี้เป็นภาพที่น่ากลัวมากๆสำหรับนิกครับ แล้วมันก็เป็นภาพที่โหดมากๆด้วยฮะ แต่ว่าน้องๆรู้ไหมครับว่าท้องฟ้าสีแดงที่เห็นด้านหลังเนี่ยมันเป็นภาพจริงครับ เพราะเขาอธิบายไว้ว่ามันคือภาพที่ถูกถ่ายไว้ระหว่างที่เกิดไฟป่าที่โหมกระหน่ำ ซึ่งฝุ่นละอองหรือว่าแสงจากไฟป่าเนี่ยมันทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงที่น่ากลัวครับ ภาพนี้ยอมรับว่าเป็นภาพที่ดูนานๆแล้วกลัวจริงๆครับ มีใครที่กลัวภาพนี้เหมือนกับนิกบ้างไหมครับ ถัดมาภาพที่เจ็ดครับกับภาพที่มีชื่อว่า Submerged Staircase โอ้โห แค่บันไดโรงงานร้างเนี่ยมันก็น่ากลัวพอละครับ แต่ว่านี่เป็นบันไดร้างที่มันจมอยู่ในน้ำครับน้องๆ คำอธิบายภาพนี้บอกเอาไว้ว่า Liminal Space ในภาพจะทำให้คุณจินตนาการไม่ถูกว่าบันไดนี้นะมันลึกลงไปแค่ไหนก็จริงครับ แถมมันยังอยู่ในน้ำด้วยฮะ มันยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปใหญ่ครับ ภาพนี้เนี่ยมันมีกลิ่นอายของ Liminal Space ที่มีพลังมาก ซึ่งมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากกัมมันตภาพรังสีแอบซ่อนอยู่ที่ด้านล่างครับ อ่ะ ถ้าไม่เชื่อมองจ้องลงไปนานๆครับ ถัดมาที่ภาพที่ แปด ครับ กับภาพที่มีชื่อว่า Eerie Woodland ฮู้ขนลุกภาพนี้ เขาบอกว่า Liminal Space ที่น่ากลัวที่สุดคือภาพที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังเดินทางไปสู่อีกโลกหนึ่งหรือว่าอีกมิติหนึ่ง หลายคนอาจจะจินตนาการไม่ออกครับว่ามันเป็นภาพแบบไหนครับ ก็ตามภาพนี้เลยครับ ภาพทางเดินอุโมงค์ต้นไม้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นครับ เส้นทางในป่านี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าดึงดูดให้เราเข้าไปในป่าที่ถูกปกคลุมเอาไว้ด้วยความมืด แล้วก็ภาพ Liminal Space ภาพนี้นั้นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความมืดนั้น แล้วถ้าหากว่าใครคิดว่า Liminal Space ในภาพนี้น่ากลัวก็กดไลค์นิกด้วยนะครับ แต่สำหรับนิกนั้นภาพนี้ยังไม่ที่สุดครับ ภาพที่ เก้า นี้หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ กับภาพที่มีชื่อว่า Endless Hallway ครับ ภาพนี้เนี่ยมันทำให้เรานึกถึงกับ The Backrooms ครับ มันเป็นภาพโถงทางเดินของโรงแรมหรือว่าอพาร์ตเมนต์หรืออะไรสักอย่างครับ ซึ่งมันก็คือ Liminal Space ที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัย ถ้าหากว่าเราต้องเดินผ่านโถงทางเดินนี้ โอ้ จินตนาการไม่ถูกเลยครับ อ่ะ ลองคิดดูง่ายๆครับว่าถ้าหากว่าเราต้องเดินผ่านไอ้โถงทางเดินนี้เนี่ย มันอาจจะมีอะไรโผล่มาจากประตูระหว่างโถงทางเดินหรือเปล่า ภาพเนี่ยมันชวนให้คิดแบบนั้นจริงครับ และภาพสุดท้ายของวันนี้ครับ เป็นภาพที่มีชื่อว่า Abandoned Nuclear Plant ขนลุก ภาพนี้ครับนี่ขอยกให้เป็น Liminal Space ที่น่ากลัวที่สุดในจำนวน สิบ ภาพทั้งหมดครับ เพราะว่าในภาพนี้เนี่ยมันคือภาพของกลุ่มหมอกที่ปกคลุมโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ที่น้องๆเห็นเงาสูงๆนั้นก็คือโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ถูกทิ้งร้างนะครับ ซึ่งมันทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกทั้งวังเวงแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัย และถ้าหากว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดอะไรที่โผล่มาสักตัวหนึ่งเนี่ยนี่คิดว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวใหญ่ๆ แบบของเทรเวอร์เฮนเดอร์สันครับ ซึ่งมันอาจจะโผล่มาจากข้างหลังเงานั้น อันนี้เนี่ยนี่คิดแบบนั้นจริงๆนะ มีใครคิดเหมือนกันบ้างไหมครับ อ่าทุกคนและนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ สิบ ภาพ Liminal Space ที่นิกหามาได้แล้วก็คัดออกมาจากหลายๆภาพที่นิกหามาครับ ซึ่งภาพทั้งหมดนี้เนี่ยในบางภาพอาจจะมีบางคนที่รู้สึกว่ามันแปลกๆ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่สวยงาม ซึ่งมันก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าคอนเซปต์ของ Liminal Space นั้นอันที่จริงแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ร่วมของคนที่ดูภาพนั้นด้วยครับ บางคนดูภาพนั้นอาจจะรู้สึกกลัว บางคนดูภาพนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึก เอ้ย แปลกดี หรือว่าสวยดีอะไรแบบนี้ครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะครับ มีภาพ Liminal Space ที่หามาได้หรือว่าถ่ายมาเองเนี่ย แล้วก็อยากจะแชร์กับเพื่อนๆ หรือว่านิกดูก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ ที่เพจของ Nickymouth Channel ซึ่งในโอกาสต่อไปเนี่ยนิกจะได้รวบรวมนำมาทำคลิปมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ได้ดูกันครับ และสำหรับในวันนี้นิกก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Liminal Space ทั้ง สิบ ภาพนี้เพื่อนๆกับน้องๆคงจะชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ